ศึกแย่งชิงทะเลจีนใต้ที่มาของแผนที่เส้นประเก้าเส้น ดินแดนต้องคำสาปที่จีนมักจะหยิบยกแผนที่ขึ้นมาอ้างสิทธิ์ทางประวัติศาสตร์ จนกลายเป็นความบาดหมางกับประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่รายรอบ แม้จะมีคำตัดสินจากศาลอนุญาโตตุลาการออกมาแล้วว่า จีนไม่มีสิทธิ์ตามประวัติศาสตร์ แต่ทำไมจีนยังอยากครอบครองดินแดนแห่งนี้ไว้คนเดียว คลิปนี้เราจะบรีฟให้คุณฟังค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆบนแผนที่โลก บางประเทศซึ่งอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ จะมีเส้นประเก้าเส้นขีดไว้ เป็นสัญลักษณ์แสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ โดยเส้นประทั้งเก้าเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นจากประเทศมหาอำนาจฝั่งเอเชีย ซึ่งก็คือจีนนั่นเอง อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าทะเลจีนใต้เป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับการอ้างกรรมสิทธิ์บางส่วนและทั้งหมดเหนือดินแดน และอธิปไตยในน่านน้ำทะเลจีนใต้ อ้างกันมาแบบนี้เนิ่นนานหลายร้อยปีแล้วค่ะมีทั้งจีน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บรูไน และไต้หวัน เข้ามาอ้างกรรมสิทธิ์ในหมู่เกาะพาราเซล กับหมู่เกาะสแปตลีย์ที่ญี่ปุ่นเคยเป็นผู้ครอบครอง แต่หลังจากที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามแล้วก็ถอยทัพออกจากเกาะ ก็มีข้อถกเถียงที่ว่าหมู่เกาะทั้งสองที่ญี่ปุ่นเคยยึดครอง แท้จริงแล้วใครคือเจ้าของกันแน่ ส่วนสหรัฐนั้นแม้จะไม่ใช่คู่ขัดแย้งในข้อพิพาททะเลจีนใต้ แต่ก็ได้ยืนยันถึงเสรีภาพในการเดินเรือจนทำให้เกิดความตึงเครียดในพื้นที่นี้เช่นกัน แผนที่เส้นประเก้าเส้นปรากฏขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยรัฐบาลจีนคณะชาติพรรคก๊กมินตั๋ง เพื่อกำหนดอาณาเขตของจีนในทะเลจีนใต้ เดิมทีเส้นประนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ขีด ล้อมพื้นที่น่านน้ำทะเลจีนใต้ทั้งหมด ไล่มาตั้งแต่เกาะไหหนานหรือไหหลำของจีน บริเวณอ่าวตังเกีย ขนานกับชายฝั่งเวียดนาม มาจนถึงเกาะบอร์เนียว บริเวณรัฐสารวักของมาเลเซีย แล้วก็วนกลับเลียบชายฝั่งบรูไนผ่านรัฐซาบา ตัดตรงเข้าไปในน่านน้ำของฟิลิปปินส์ เลาะชายฝั่งของจังหวัดปาลาวันเรื่อยไปค่ะ จนถึงเกาะลูซอน แล้วก็ขึ้นไปสิ้นสุดที่เกาะไต้หวัน แต่ถัดมาหลังจากเกิดการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การเป็นคอมมิวนิสต์ของประเทศจีน เหมาเจ๋อตงซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน ก็ได้ตกลงคืนพื้นที่อ่าวตังเกียให้กับประเทศเวียดนาม เส้นประนี้จึงเปลี่ยนจาก สิบเอ็ด เส้นเป็น เก้า เส้นแทนแม้ประธานเหมาจะคืนพื้นที่อ่าวตังเกียให้กับเวียดนามแล้ว แต่ความขัดแย้งหลายอย่างคงมีอยู่ค่ะ เนื่องจากภายในทะเลจีนใต้ยังมีหมู่เกาะพาราเซล หมู่เกาะสแปตลีย์ และเกาะปะการังสกาโบโร ซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีการอ้างสิทธิ์จากหลากหลายประเทศอยู่ หากมีการขีดเส้นประเช่นนี้อยู่ แสดงว่าพื้นที่ที่ถูกอ้างสิทธิ์จากหลายประเทศ จะกลายเป็นของประเทศจีนเพียงผู้เดียวนี่จึงกลายเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ Nine-Dash Line หรือเส้นประเก้าเส้น กลายเป็นต้นตอความขัดแย้งด้านพื้นที่และอาณาเขตของหลากหลายประเทศ แล้วทำไมจีนถึงอยากครอบครองพื้นที่ทะเลจีนใต้ไว้แต่เพียงผู้เดียว นั่นก็เพราะว่าทะเลจีนใต้เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ อันอุดมสมบูรณ์มากมาย และทะเลจีนใต้ ยังมีความสำคัญทั้งในแง่เศรษฐกิจและความมั่นคง เป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของโลก แถมจีนยังต้องพึ่งพาทะเลจีนใต้ เป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันกว่าร้อยละแปดสิบ จากตะวันออกกลางเข้ามาใช้ในประเทศจีนค่ะ หากทะเลจีนใต้ถูกปิดกั้น หรือถูกครอบครองโดยประเทศอื่น เท่ากับว่า supply พลังงานของชาติเหล่านี้จะมีปัญหาเกิดขึ้นทันทีทะเลจีนใต้ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติแบบมหาศาล ตั้งแต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน ซึ่งคาดการณ์ว่ามีน้ำมันสำรองอยู่มากถึง สองพันแปดร้อย ล้านบาร์เรล และปริมาณก๊าซธรรมชาติอีก สองร้อยหกสิบหก ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต แถมยังเป็นแหล่งประมงที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอีกด้วย แม้จะมีการโต้แย้งจากนานาประเทศเกี่ยวกับการอ้างกรรมสิทธิ์ เช่นฟิลิปปินส์ซึ่งอ้างเรื่องภูมิศาสตร์ว่าอยู่ใกล้กับหมู่เกาะสเปตลีเป็นเหตุผลหลักเพื่อถือกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่บางส่วนของหมู่เกาะแห่งนี้ แบบไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ โดยทั้งฟิลิปปินส์และจีนต่างจะอ้างกรรมสิทธิ์เหนือสันทรายสกาโบโร ซึ่งอยู่ห่างจากฟิลิปปินส์ราว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และอยู่ห่างจากจีนราว แปดร้อย กิโลเมตร จีนเรียกสันทรายนี้ว่าเกาะหวงเหยียน ฟิลิปปินส์ยังเคยยื่นฟ้องต่อศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศในกรุงเฮกของประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่จีนไม่ยอมรับกระบวนการอนุญาโตตุลาการ โดยคำตัดสินเมื่อปี สองพันสิบหก จะระบุว่าจีนไม่มีสิทธิ์ตามประวัติศาสตร์ในบริเวณดังกล่าว และการกระทำของจีนถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของฟิลิปปินส์ แต่ทั้งสองประเทศก็ยังตกลงกันไม่ลงตัวค่ะ จนมีการปะทะกันหลายต่อหลายครั้ง ส่วนเวียดนามเองก็ระบุว่าจีนไม่เคยมีอธิปไตยเหนือหมู่เกาะทั้งสองแห่งนี้ก่อนทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และเวียดนามเคยปกครองหมู่เกาะพาราเซลกับหมู่เกาะสเปตลีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยมีหลักฐานหลายอย่างพิสูจน์คำกล่าวอ้างนี้ ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อนี้ยังส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบันนี้ จนทำให้เวียดนามมีคำสั่งห้ามฉายภาพยนตร์เรื่อง Barbie ในประเทศอย่างเด็ดขาด เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ปรากฏภาพของแผนที่ที่แสดงถึงการอ้างสิทธิ์ในดินแดนทะเลจีนใต้ของจีนเช่นกัน ไม่ว่าเรื่องราวของทะเลจีนใต้จะจบลงอย่างไร ใครจะเป็นผู้ได้ครอบครองกรรมสิทธิ์ แต่สุดท้ายแล้วเหตุการณ์เหล่านี้ที่เราเล่ามาเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าทะเลจีนใต้คือพื้นที่เปราะบางที่เกิดจากการคานอำนาจกันเองของทั้งสองมหาอำนาจโลกอย่างจีนและสหรัฐ ซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงค่ะที่จะยกระดับความตึงเครียดในพื้นที่นี้ให้ปะทุเพิ่มมากขึ้นไปด้วย ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามช่อง beartai BRIEF เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราผู้ผลิตคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ